วัดสะพานหินเป็นวัดที่ตั้งอยู่นอกเมืองสุโขทัยทางด้านทิศตะวันตกที่เรียกว่าเขตอรัญญิกค่ะ ที่ต้องเรียกว่าเป็นเขตอรัญญิกเพราะว่าสมัยก่อนนั้นมีการแบ่งคณะสงฆ์ออกเป็นสองฝ่ายค่ะ ฝ่ายแรกเป็นพระสงฆ์อยู่ในเขตเมืองเรียกว่าฝ่ายคามวาสี ส่วนพระสงฆ์ที่มุ่งเน้นการปฏิบัติวิปัสสนา มีถิ่นฐานอยู่นอกเมืองในเขตวัดป่า จะเรียกว่าฝ่ายอรัญญวาสีค่ะ บริเวณนี้จึงถูกเรียกว่าเป็นเขตอรัญญิกค่ะ วัดสะพานหินแห่งนี้เป็นวัดอยู่บนภูเขา มีทางปูลาดด้วยหินจากตีนเขาขึ้นไปเป็นระยะทาง 300 เมตร เดินไปเพลินๆชมวิวสองข้างทางก็จะถึงวัดนี้ค่ะ เมื่อมาถึงวัดแห่งนี้แล้วจะต้องมาสักการะพระพุทธรูปยืนขนาดใหญ่ที่เรียกว่าพระอัฏฐารส วัดนี้น่าจะเป็นวัดที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ส่งช้างเผือกชื่อรูจาคีรี เพื่อไปนบพระในวัดนี้ทุกวันข้างขึ้นและแรม 15 ค่ำ